สุขภาพแข็งแรงขอให้ใหญ่ให้สูงกว่านี้เด้อ
พอแล้วความสูง
สมมุติแต่งงานนี่เป็นเป็นมีมีงัวมีควายบ่มีคำมีเงินมีแนวใดเท่านี้
เออมันก็มีหั้นแหละเลือกคำ
ตามตามที่ว่าอัน
ถามว่าผู้บ่าวเขามีบ่
ผู้บ้านนี่บ่มีคำจังน้อยเลยผู้บ้าน
เออแต่ฝนนี้คือสิมามาส่วนเพิ่นไปถ่ายคลิปบ่ได้ละยังได้อยู่บ่เออก็ย่ามันเนาะ
จบแล้ว เออตายแล้ว
เบ้าซุกนี่เบ้าเตียงพาไปลมหลายๆบ่อนละ
โสดคือเก่าบ่
โสดคือเก่าแต่ไปเดี๋ยวพาเบ้าซุกไป
อ่ะพี่น้องตอนนี้บาสุกอยู่
พาเบ้าซุกไปขอสาวพลอยครับ
บ้านนาดีพี่น้องเออคักขนาดเลยบ้านนาดีเมืองมหาชัยแขวงคำม่วนนั่นเองพี่น้องนี่ก็กำลังพยายามน้องพลอยสาวนาดีพี่น้องสาวสาวสวยสาวงามประจำหมู่บ้านนาดีมัวาเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่น่าจะอยู่อยู่หน่อยเนาะ
อันนี้มันมาขายวะ อยู่อยู่มื้อมื้อนี้สิ
ก็เลยมาเอา
มื้อนี้มื้อนี้
ข้าวจี
มื้อนี้ที่เฮาสิไปขอสาวพลอยนี่มาสองไอ้น้องเขาแก่ลุงต่างกับบ่เตียงเนี่ย
<laughs> จะไปขอละ
สิไปขอแล้วแหละนี่
ตายแล้ว <laughs> ไปยามไปยาม
ไปขอเลย ขอไว้เลยจังน้อยคนอื่นสิมาขอก่อน
<laughs>
นี่เอาผ้าเอาเสื้อมาเรียบร้อย อืมเสื้อสีชมพูเองเนี่ยพอซุกเอามานี่
อ่า ตายแล้ว
เตรียมสิหอบผ้าหอบหมอนมาอยู่นำเลยแหละบ่ได้ขึ้นหยังหลายเลยแหละอืม
เออพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านนาดีเขาบ่ได้มาโดนละ
อยู่อยู่บ่
นี่ก็จะเป็นลาวเข้าเนาะลาวเข้า
สาวพลอยสาวพลอยเอ้ย
มีโอ้มีสัตว์เลี้ยง
อยู่อยู่บ่เอามา
สบายดี <laughs> สบายดี
เล ยเคยมาแล้วว่า
เออพวกงัวหักก็เกิด
เอาแม่เท่าเอ้ย
งัวหักก็เกิด
ลูกเคยมาแล้วแม่เท่าแก้วช่วยเปิดประตูให้แหน่มือสั่นวัน
โอ้คุณคุณเห็นแต่ตีน
มือนี้เท่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเคยแม่เท่ามาโอ้ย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 
<laughs> โอ้บ่จื้อ สบายดีสบายดี <laughs>
เลี้ยงไว้อยู่บ่งัวฮะ
เก็บเห็ดดองเขาละ
บ่เก็บเฮ็ดดองแล้วได้นี่ได้มาแล้วได้นี่เห็นบ่นี่ขันมากก็มาแล้ว
ตายแล้ว
เสื้อผ้าหมอนเมียก็เอามาเพิ่นแล้วได้แม่เฒ่าเอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
อืมเฮ็ดอะไรบัดนี้สิมาอยู่เลยได้บัดนี้เห็นบ่นี่ผ้าห่มผ้าแพรถือมาเรียบร้อยแล้วเออ
ที่จับกล้องให้แหน่หน่อยหนึ่ง
อืมเอา
เอาเอาไหมสองห้อยบาทตัวนี้เหลือมาเฮ็ดคาดดอกมาขอมาตี
เอาเออมาขอเลยได้นี่ได้เออมีข้าวจี้ก้อนหนึ่งกับผ้าห่มผืนหนึ่งสิมาอยู่นำเลยได้นี่ได้ได้อยู่บ่ เสร็จบาทนี่
บ่ได้มา บ่ได้มาดนและพอดีมีโอกาสโดดเติบเนาะ
โดนโดนโดนแหงโดนแท้โดนว่า
ขับจี้มาแต่เวียง
เอ
<laughs> มาแต่เวียงบ่ทันฮอดเฮือน
อ อืม มื้อแลงนี่ก็สินอนพี่เพิ่นเว้า
อืม
อ่าเฮ็ดแนวใดบาดนี้เอ้าผ้าห่มก็เอามาแล้วยังแต่หมอน เออ เฮ็ดแนวใดหมอน หมอนแล้วหมอนแล้วเอาอยู่พี่เด้อ ผ้าห่มแล้วบ่สุกเอามาแล้ว อุ่นได้
เออ
อ่ะลองตุ้มนำกันลองเบิ่งดู ไปตุ้มให้แหน่ ตุ้มมึงดูตุ้มคนเดียวนั่นแหละบ่ได้ให้ตุ้มกับบ่สุกดอก
โอ้ยเนาะ
บ่ ให้สุกตูมให้บ่
เออให้สุกตุ้มให้บ่อุ่นได้น้องพลอย
ลองเบิ่ง มันน่าจะหนาๆเลยน่าจะ
อืมอุ่นแฮง
ลองเบิ่ง
อืมนายอุ้ยโอ้ย
โอ้คักคักคักอีหลี
เสร็จบาดนี่อย่าฟ้าวเข้าใจผิดเด้อ นี่คือนี่คือคอนเทนต์
มาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดให้เขาพี่เดียวอย่างเดียวเนาะ
เห็นแล้วเขาผิดกันนี่ละ
โอ
อุ่นบ่อีละ
้
มักบ่
มา
ถามว่ามักไอ้ซุกบ่
อืม ตายแล้ว กระโดดแล้วพี่น้องโดดแล้วบ่ได้มาบ่ได้มาเพิ่นก็เลยมาให้
โดนโดน โดนดีๆที่บ่ได้มาหาน้องพลอย
โดดเติบ
อันนี้คือ ที่เอา ต่างต่างสร้อยก่อนเลย
ใส่ดอง <laughs> บ่แม่นเนาะอ้อยยอ
บ่แม่นหยอกหยอกเอามาตอนมาตอน มาตอนไผสิมา
เอ อ
ไผสิมาสร้อยดอกสร้อยดอกหยังสาวพลอยยังโสดอยู่
บ่
อืมยังโสดอยู่ยังโสดอยู่
บ่แม่นบ่ บ่แม่นเอามาใส่ดองลงน้ำว่าย่อ
บ่ได้สร้อยหยังเฮาสิมาขออยู่สิมาสร้อยเฮ็ดหยัง นั่นล่ะนะ
โดย
เออสะพอยก็อยู่เฮือนตลอดเนาะหลวงพ่อก็อยู่เฮือนตลอด เด้
น้องพลอย ช่วงช่วงนี้เป็นจั่งใดอ้ายบ่มาเงียบเหงาอยู่บ่
เออ
เงียบเหงา
เห็นแล้ว
เหงาแฮงเลยเนาะ
แม่น
เราเราว่าอยากมาแต่โดดแล้วเนาะมันกลายไปไกลมาอยู่
อยากมาอยากมาแต่โดน เพราะว่าอ้ายซื้อเบียร์ไว้แก๊สหนึ่งยันมันบูดละป่านนี้ยังบ่ได้เอามา อยากเอามาสู้พวกเจ้าแล้วก็อยากเห็นอันน่ะวิธีการฮ่อนแอวดอกแดกดอกแดกคือเก่านะเอาเอาเอาเฮ็ดคอนเทนต์ให้อ้ายในบัดนึง
มันหลายเดือนแล้ววะเป็นเดือนสองเดือนแล้ววะ
อิหยัง
เออ
ไม่อย่าง
เฮ็ดคอนเทนต์เต้นให้อ้ายแหน่
เออ
เป็นบ่เป็นเบียวเข้าปาก
<laughs> คันเบียร์เข้าป้างนี้ <laughs> ได้จะรอดมาทุกท่าบ่
แม่เฒ่ามักอยู่บ่แม่เฒ่าอันผ้าห่มผืนนี้
เออ
เออมักหมด
บ่าวสุกเว้าว่าผ้าห่มผืนนี้น่ะถ้าเป็นตุ้มกับสาวพลอยเฮ็ดคือสิอุ่นกว่านี้หน่อย
นั่นก็คือแม่น้องพลอย
นี่ว่า
<laughs> ตายเลย
สาวพลอยตุ้มคนเดียว
เดี๋ยว อันนี้คือแม่น้องพลอยโอ้บ่ได้มาโดดเลยแม่
เออ เห็นอยู่แม่ก็เห็นอยู่คลิปน่ะ
อืม เออไปเออบางเทื่อก็ไปน้ำเพิ่น
เห็นนำบาเตียงคำนั้น
ให้น้องน้ำไม่แล้ว
เออแม่ก็เห็นอยู่วะ
เอาตัวนั้นตัวเก่าของเพื่อน
เออ
เห็น
เย็นแห้งบ่เป็นหน้าลอกมาเลยเนาะ
เออ ใส่คลิป
อืม สครีม เออนึกว่ามาแต่เวียงบ้านฮอดเฮือนมานอนทะแขกไฟมันจะขึ้นวะเบิ่งสาม หนึ่งสองสาม
ไปเบิ่งผู้อัน
สามคืนสี่คืนวะ
ไปเบิ่งผู้ป่วยหั่นบะ
<laughs> โดยแม่นแม่น
คนน้อยหั่นได้
แม่น
เป็นจั่งใด
กะไข้เริ่มไข้ประมาณอาทิตย์หนึ่งกะกลับกลับเมื่ออันเมื่อป่วยอยู่เฮือนกินยาอยู่เฮือนบ่ได้อาบ่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้ปกติก็อาบอยู่หรอกแต่ว่าไปลิ้นท่าแขกอะไรนั้น
แต่เดี๋ยวเราเอาเมียแล้ว
ยังยังโสดคือเก่าหั่นแหละ
เดียวนะให้ไพ่แล้วเดียวนะ
เออเอาอ่าใช่ว่าสิเอาผัวและเดือนใดแม่คาดว่า
บ่มี
<laughs> แม่แม่นี่แม่นี่ยังเสียบ่าวสุกอยู่เนาะแม่เนาะว่ายอก <laughs> ว่ายอกเพิ่น
เอาไผจะบ่เอาพี่ดับซาเพิ่น
อืม ช่วงนี้ก็อยู่เฮือนลาวบ่แม่เฮาอ่าอีแม่บ่บ่ได้ไปหากินทางใดบ่แม่
อ่าหาก็มาแต่เงียมแดง
เออได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ในนั้นหนึ่ง
เอ ออ้าวบัดนี้เพิ่นเฮ็ดทางแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดทางแล้วเราไปขายเครื่องอยู่ไสซะแม่
เขาอยู่พุ่นเลยสลาพุ่นเลย
ศาลาบ่อนเก่าว่ะ
อืม
เอออ้าวเพิ่นเฮ็ดทางบ่บ่ได้มาฮอดว่ะ
อืม
ขยายทางบ่ได้มาฮอดเนาะ
อืม
เออคิดว่าเพิ่นขยายทางออกแล้วให้ได้ให้มาศาลา
เห็นเห็นคลิปแล้วเออว่าคิดฮอดบักสุกเด้อบ่าวสุกเด้
เออ
<laughs> คิดฮอดก็บ่ได้คิดฮอดละล่าได้แม่น้ำลายน้ำตาไหลเลยเด้อ
เออโดยโดยโดยก็ว่าสิมาแวะอยู่แต่บ่ได้โดนแต่แต่กลายไปโดนๆกลายไปกลายมาแต่ว่าโดนๆดอกจะได้กลายช่วงเมื่อกี้นี่ไปเวียงแหมไปเวียงอันมาพักมื้อนึงก็ไปอีก <laughs> ตอนเที่ยงสามสี่คืนมาบัดไปไปเพิ่นไปคู่มีคู่ขับรถคือคิดคือคองอยู่บ้านเฮานี่สมสมมุติเนาะสมมุติสมมุติแต่งงานนี่เป็นเป็นอะไรไหมมีมีเป็นหยังเนี่ยสมมุติฮะ
มันก็อิงตามบางเฮือน
อืมแบบแบบทำแบบทั่วไปธรรมดาทั่วไปมีมีมีงัวมีควายบ่มีคำมีเงินมีแนวใดครับเนี่ย
บางเฮือนก็ เออมันก็มีหั้นแหละเลือกคำ
ตามตามที่ว่าอันตกลงกันเนาะ
ถามว่าผู้บ่าวเขามีบ่
อืม
ผู้บ่าวนี่บ่มีคำจักหน่อยเลยผู้บ่าว
เออถามว่าผู้บ่าวเขามีบ่
ก็มีเงินก็มีกินงัวเท่านั้นบ่มีไผได้กินควาย
อืมงัวเนาะเออก็
งัว
แต่ก่อนยังว่าควายหลายเนาะแต่เดี๋ยวนี้
เออจักควายมาแต่ไส
อืม
อืมมีมีงัวเนาะมีเงินมีเป็นฮีตเป็นคองอะไรเนาะฮีตคองกัน
เออ
อยู่พี่เพิ่นเน้นเบียร์บ่สุก
เบียร์ต้องหลายวะ
แม่น
เบี้ยละห้าสิบลังเลย
ห้าสิบลัง
ห้าสิบลังขึ้นไป
จักห้าจักหกเลย
<laughs> บ่รุดห้าสิบลังแน่นอนบ่
คิดแต่น้องชายก็คิดแต่ฮอดเจ็ดสิบลัง
โดยเฉพาะแม่นน้องพลอยถ้าได้เป็นเจ้าสาวนี่สิบลังแม่นอยู่เจ้าสาวแล้วแหละเจ้าสาวกินผู้เดียวเอออันนี้ยังบ่ทันได้นับหมู่เจ้าสาวได้
เออ นะ
หมู่เจ้าสาวมาห้าคนกับห้าสิบลังเลยแหล้ว
เฉพาะหมู่เจ้าสาว
แม่นกินสามมื้อน่ะ
เออสามมื้อสามคืน
สามมื้อสองคืน มื้อทวิตมื้ออุ่นดอง
อ่า
มื้อที่สองมื้อกินแท้ มื้อที่สามหมาหัวงัว
เออ
เออ
สามมื้อเต็มๆบ่
เออยังมีส่งถ้วยส่งบ่วงอีกอันนั้นปีกไปบ่นับมากิน
มัดมือมัดคืนอยู่บ่
เออ
ร้อยลังนี่ต้องขึ้นไป
เออร้อย
<laughs> เบียร์ร้อยลัง
ฮอดเลยอายคือนอนทรายก็กินฮอด
ร้อยลัง ฮอดบ่เมื่อกี้นี้
เออ
ฮอดเลย
เออ
บักลาเป็นฮอดเลย
มันมันก็ขึ้นกับเงื่อนไขเนาะว่าเฮาเฮามีส่ำใดเฮาก็
เออ เออ
กินส่ำส่ำเฮามีบ่มีก็ติดเหนียว
เออ มันก็อิงตาม <laughs> มันก็อิงตาม
<laughs> บ่มีเฮาก็ติดเหนียว
อืม
เออ
เออ
เอานี่คือเหตุคือคองอยู่แถวนี้แหละพี่น้องก็ประมาณ
พ่อพ่อเฒ่าไปใส่
พระจันทร์ก็รับ
พยายามจะรับเออพ่อได้ซะเออสะพอ
ไปบัดแตนไปบอนคาเชียไป
เออมีคนเสียอยู่บ้านแตนเนาะ
อืม
ปีปีกายนี้ได้กินจักครั้ง
ชัดจี้ใหญ่ปะ
อืม
เออ
ถามน้องพลอย
นะ
มันสลายมัน
บ้านเฮาก็ยังบ่มี
แม่นอยู่เวียงมันมีแต่อยู่เวียงจันทน์
เขาจี้ใหญ่ <laughs> มีแต่อยู่เวียง แบบบ้านเฮาสลายก้อนน้อยๆนั่นแหละ
มีแต่ก้อนน้อยข้าวจี้นี่เป็นข้าวจี้ฝรั่งข้าวจี้ใหญ่
ก้อนน้อยๆมันง่ายเหลือฝรั่งบ่
อืมข้าวจี้ฝรั่งฝรั่งมันใหญ่เข้าใจบ่
เออ คือสะพอยกันสูงๆเออ
เออสูงสูง
หุ่นหุ่นดารา
ไปบ่สุกเฮ็ดฮีดชนเผ่าม้งแล้วปะลักเอาเมื่อเลย
<laughs> เออ
เออลักเอาเมื่อเข้าผีทั้งเฮาแล้วก็แล้วแหละมาบ่ได้ล่ะ
เออเออ
เออแบกมาเลย
เออลักสุดบ่
แบกแพ้ลาวอยู่บ่ <laughs> ถามว่าแบกแล้วแพ้อยู่บ่
จังว่า
อืมโดนแล้วบ่ได้ยอกมายอกมื้อนี้ก็ยอกแท้ยอกว่ายอกเอาจนแบบไปบ่เป็นพุ่นแล้ว
อืมเออ ไอ้สุกแม่ก็ยอกเขาแล้วเนาะ
ยอกยอก
แต่พอบ่ได้ยอกเราโดดแล้วก็คิดฮอดเราแหละ
อืม
มีแต่กายโดนๆแต่กายไปไกลมา
ที่จริงก็อยากอยากมาชวนเราไปขุดกระปูอยู่แม่นบ่
เออ
ยังยังมีบ่หาอยู่ว่าของกินซุมื้อนี้นะ
อืม
อืม
ยังมีอยู่เนาะ
อืม
อืมอันบ่อนบ่อนที่ว่าแต่เฮาตกน้ำสุดก้อนนั่นน้ำมันแห้ง
อยู่แถวใดอะ
แห้งมาละ
เออยามฝนยามฝนมีเนาะ
ยามฝนแม่น
คลิปตกน้ำ
แต่ฝนนี้คือสิมามาชวนเพิ่นไปถ่ายคลิปบ่ได้ละ
อืม
ยังได้อยู่บ่เออก็อย่ามันเนาะงามน้องงามตลอดกาลน่ะนะไปไปเต้น TikTok หลายปะ
เต็มใจ
บ่มีเบียร์เต้นบ่เป็น
เออ
อ๋อต้อง
ถ้ามีเบียร์ครับปากนี่
ต้องเบิด
เต็นเลย
ระดับสองลางนะสองลางได้สองลางอืมก็มีคนเข้ามาหาน้องดูอยู่ปะ
อืม
<laughs> บ่ค่อยได้มีเลย
ช่วง
ช่วงนี้ก็เงียบๆเนาะ
บ่ค่อยได้ อืม
อืมคิดว่ามีผู้บ่าวไทยมาเยี่ยม
ก็สงบลงอ่ะสงบขึ้น อืมก็ได้อยู่ในโลกส่วนตัวเขาหลายขึ้นก็ดีแล้ว โอเคก็ดีแล้วเนาะ
คิดว่ามีผู้บ่าวไทยมาหยาม
บ่ค่อยได้มี
น่าเสียดายเสียดายรถไถแถวนี้บ่นั้นนะสิให้น้องพลอยขับรถไถพาไปซื้อน้ำดื่ม
เออเงียบๆเนาะน้องพลอยเงียบๆซะ อ่ะน้องพลอย <laughs> เออตายแล้ว
เบ้าซุกนี่เบ้าเตียงพาไปลมหลายๆบ่อนละ
โสดคือเก่าบ่
โสดคือเก่าสายเนียนเพิ่นป้งหลายโพดผู้สาวจนบ่เชื่อ
อืม
ว่าสิเอาไผกันแท้
เออไปคอนไปบ้านใดแล้วมีคอนเทนต์อยู่บ้านนั้นเนาะ เขาจะว่าโอ้ยอ้ายนี่เราเป็นอันนี้มาตาย
เออ ถ้าเบิ่งพี่น้องต้องตกใจแล้วแหละหอบผ้าหอบหมอนว่าสิไปขอสาวพลอยอยู่ พาบ่าวสุกไปขอสาวพลอยออกอากาศโอ้ยปวดหัวนำเลยที่จริงแล้วมาตัวไอ้น้องดีใจ
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว
ก็จริงเนาะ
เออ
อืมพอเฒ่าแฮงคุมให้บ่สุกเอาเมียล่ะ แต่บ่สุกยังอยากโสดอยู่เพิ่นว่าห้าสิบปียังเอา
อืม บ่บัดนี้ บัดนี้บัดนี้ผู้ใดมักเฮาละเอาเลยบัดนี้
บ่เอาในนั้นเลยบ่
เออ
บ่เลือกแล้วมันบ่
บ่เลือกแล้ว <laughs> ว่าอายุหลายแล้วอายุ อายุ
ที่ผ่านมานี่เลือกหลายเพราะ
บ่แบบว่าตอนใดเฮาก็อันยังม่วนอยู่หั่นนะยังม่วนแบบเฮายังม่วนแบบมันมันตอนใดเฮาก็เป็นเด็กน้อยอยู่หั่นนะ
เออ ยังอยากใช้แบบชีวิตอิสระอยู่
เออเออตอนใดเฮาคือเฮายังน้อยๆมันมาเบิ่งหมู่เอาไว้ลูกเขาจนใหญ่แล้ว
ไปโรงเรียนจนห้องมอหมดแล้วเนาะ
เออ
โอ้ยอันตรายอันตรายนั่นเอาจังไดก็ขอให้สายแนนบ่สุกป่งไวๆเด้อ อันนี้ก็อยากอยากเป็นลุงแล้ว
<laughs> เป็นลุงตา
อยากเอออยากเป็นลุงแล้วเออยามใดสิได้อุ้มหลาน
อยากได้หลาน
อืม หลานก็หลานเกิดจากบ่สุกได้
ลูก ลูก เออ ลูกชายจะสิเอาเมียแล้วบ่
เออ จักหน่อยก็หลานสิเอาเมียปะนะเบ้าแล้ว
<laughs> นั่นน่ะบ่ <laughs> เลยเนาะ
เออ
บรรยากาศดี ไปพี่น้องไปกา
เอาไปกันเด้อน้องพลอยเด้อไว้โอกาสหน้า ไอเตียงสิมายามไม่กะสิพยายาม เที่ยวมาดูๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้เวียกอายมันหลายมันหลายน้องๆก็คือสิเห็นอะไรเนาะเวียกงานของอายมันเป็นจังไดก็ ก็อยากมาแหละอยากมาลิ้นมาหัวนำกันคือเก่าแต่ว่าภาระหน้าที่ของเรามันก็หลายขึ้นอ่า ก็ ก็เลยต้องได้ใช้เวลาเฮ็ดเวียกช่วยเหลือสังคมแด่
อือฮึ
อ่าน้องๆก็ให้
อืม
อยู่ดีมีแฮงปีใหม่อ้ายขออวยพรให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงขอให้ใหญ่ให้สูงกว่านี้เด้อ
พอแล้วความสูง
เออไป
ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า เออเดี๋ยวอันอันอันนั้นมันเอ้ยไพ่ป่ะน้องพลอย
อืม
อ้าวแต่งงานตอนใด
โอ้ยค่าดองห้าสิบล้านตอนนั้นนี่เฮามาเฮ็ดแล้ว
นั่นน่ะ
อืม
เข้ามาดองตอนนั้นว่ะบ่ได้มาได้
เจ้าเจ้าบ่ได้มาค่อยมา
เออ เออ
ค่อยมาเอาโอเคบ๊ายบายให้แน
เออ่ เออเออแสดงเอ้ยไพ่มาอยู่นำแต่ว่าอ้ายน่ะเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
อืม
เออเอออ่ะ เดี๋ยวไปก่อนเด้อน้องพลอย ขอให้ขอให้สวยๆขึ้นกว่าเก่า บ๊ายบายขอบใจพี่น้องเด้
ขอบใจคือกัน
โดนเติบบ่ได้มาหลายเดือนแล้วเนาะน้องพลอยเนาะ ไปก่อน อ้าวอันนี้บ่งวยเฮ็ดดอง <laughs> ไปเหรอแม่นเลยว่าย่อ
โบนัสกาแฟน้ำอีกคุณอ่ะ ตีรับตีนนะ
เจ้ากำลังสิไปใส่ใช่
ไข่ไข่มดแดง
เอออยู่อยู่ศาลาน่ะ
แม่น
เออโดยโดยโดย
เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปก็ บติดตามทราบ เออไอเตียงมาแล้วแล่นหารถบัดนี้ร้านขนมอยู่ใส่
อืม
เอาพี่น้องเดี๋ยว
มาไหมพวกมา กูตองมา
ก็เพราะว่า เสียงมันอยู่แล้วที่
มามากูตองมามามา
เออพี่น้องเอ้ยก็คือ บรรยากาศอยู่บ้านนาดี
คือจะไหนนี่เนาะ
อ้าวเห็นผู้ใดอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีโดนแล้วไปเห็นเจ้าไม่มาเลย
แต่พี่น้องอันนี้ก็คือ
เอา
บ่าววัดบ่าววัดเนาะอยู่ช่องเคยนาดีช่อง YouTube พี่น้อง
ไอ้ปันเลยปันซื้อเลยนี่
เพราะว่าเออก็เห็นอยู่ไอไป เที่ยวตลอดไปออกงานตลอดช่วง
อืม
อืม
เออก็เห็น
ไปทางไหนมา
เอาไปเฮ็ดเวียก
เออเอาไปถ่ายคอนเทนต์
เออเฮ็ดถ่ายตัวเองนี่แหละเฮ็ดเวียกตามสวนตามฟาร์ม
เออคัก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 
หล่อหล่อขึ้นไอ้วัฒนา อ่ะมุนมุนมุน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งส่งพี่พี่กัดส่งพี่ พี่กัดส่งไป
เออเออ
โอ้เฮ็ดให้อ้ายได้ไหมจักถุงหนึง
ได้นะอันนี้
แล้วแต้มมาเตียงข้ามหน้าไก่เลยเด้อ
เออ
โอ้เป็นเกียร์เลยนี่ต้องยิบเอา
อืม
ต้องพิมพ์แซวมันจะคือ
อืม
เออผู้
เอามองไม้มาให้หลาน
ถ่ายถ่ายทำ
แม่เอามองไม้มาให้หลาน
อ๋อ
หน่อยหนึง เอาโอเค
อัน
จังได
กินข้าวอยู่พี่ตี้
บ่ บ่กิน
จอแท้นา
เออ
เออ
มาแต่ใส่แท้นี่
มาจากเวียก
เออมาแต่เวียกเนาะ
เข้าเวียกเฮ็ดเวียกอยู่พามนี่แล้ว
เออเอาเขาเฮ็ดเวียกบนเก่า
อืม
แม่นแหละเออเพราะว่าทาง
เออ
หัวหน้าหรือว่าแบบอันนั้นแหละผู้แบบ
อืม
เจ้านายนะคือแบบเออเพิ่น
เพิ่นเพิ่นก็ยังแบบยังเสียดายยังเสียดายความรู้เจ้าว่าความจริงแล้วคนอยู่นี่เนาะ
เพิ่นโทรหาน้องเรา โดย
แล้วก็เวียกมันก็ใกล้ๆอืมเพิ่น
เพิ่นอยากให้เข้าไปช่วยเวียกเพิ่น
แม่นแม่นแม่นก็เห็นดีละก็ซอยกัน
ก็เลยว่าเข้าไป
คอนเทนต์เราก็เฮ็ดได้อยู่ในช่วงยามเราว่างเราหยัง
เลยเลย
ยามพักก็บ่แม่นว่าเบิดมื้อเด้
ครับมาพัฒนาบ้านอยู่บ้านเวียงว่ะเออเฮาเคย
เห็นนะมื้อนั้นรถเจ้ากลายไปว่าจะเอิ้นกินข้าวก็ไวแท้
เฮาเคย ฮะ
อยู่ไส
ตอนมึงแต่ว่ากินข้าวว่านั่นนึกว่าลูกเจ้ารถล้มอะนะก็เลย
เมื่อใด เออ
อืมเอาแท้
เออจะ
รถจักรใด
อยู่พุ่นวะ
โดยจะพอจะพาเมือว่ะ
ขี่รถจักรใด ขี่รถจักรคันใด
แม่น
เออแม่นบ่เพิ่นบีบแก่ใส่เป็นหยังคั่นวะ
อ่า
ตอนออกมาบนเป็นเฮือนอันเฮาไปแว่ทำอิฐอันเด้คนหลายๆอยู่ดอก
มันมีมีมันมีกกเปื่อยแล้วเออคนละมันเฮือนค่อยเหรอโอ้ทางโค้งอ๋อแล้วมันจะมี
เฮือนตอนเฮาไปแว่ทำอิฐอันเด้
อืมโอ้ย
กกเปื่อยมัน
เฮือนอัน
ตอนตอนนั้นมันมันบ่มีกระจิตกระใจ
ไอ้ฮิป
โอ้ยนั่นแหละ
สิ
แบบเราฟ้าวฟ้าวมา
น้องกับบ่ฮู้อันนั้นน้องนึกไปเห็นว่าเออโพสต์ลงเฟซจะพอแล้วจะฟ้าวมือว่ะ
อืมเออบ้านอยู่พุ่นเนาะ
แผนอ้ายสิอยู่สามสี่มื้อพุ่นมื้อนั้นน่ะแต่ได้นอนคืนเดียวเนาะ
บ่ เอออ๋อสิพอดีเฮ็ดกินแล้วเอิ้นกินข้าวนำผัด
อืม เออคักเนาะทางบ้านพุ่นเนาะ
เห็นอยู่จะแวะขึ้นเฮือนกับเจ้าอะนะเออเดี๋ยวเรามาก็จะเอิ้นว่ะ
อืม
แล้วไปถามเขาดองแล้วเขาเอาผัวปะจ้อย
เออ
อยู่เวียงหลวง
หากกะองฮัก
<laughs> เห็นคลิปไปกินปลาห้วยป้างน้ำผู้ชาวจำน้อย
แม่น
เออแม่นแม่น
ว่ะ
แม่น
โอ้อันนี้ห้วยบ้านค่อยนี่จื้ออยู่นี่ว่ะ
แม่นแม่น เออ
จะไปอยู่ว่ะน้ำเย็นคักแท้ว่ะ
แม่นแม่นโอ้เย็นจนหนาวหมดแล้วจนแข็ง
เออ
เย็นคักแท้ดอกน้ำอยู่หั่นนะ
อืมโอเคโอเคเอา
อืม
โดยโดย
นั่นน่ะเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจนะ
โอเคขอบใจเด้อขอบใจ
เมื่อกินข้าวก่อน
เด้อพี่น้องกลับมาเฮือนซาจอยไปเดี๋ยวเอ้าอันพอเท่าไปใส่สันเถอะ
เข้าไปส่งสการก็เจ้าไทย้บ้านแตน้
โอ โอ แม่นแม่นแม่นเห็นเพิ่นว่าเนาะอยู่บ้านเต็นเพิ่นโอ้แต่แซ่บแท้
เอามาดูแอบเข้าแอบเข้าแอบเข้ามันไปจับเหล้ามาได้
มันหยัง บ่ เอานี่เล่าอ่ะบ่แม่นบ่มากินดูดูพี่แต่แซ่บแท้ผักนี่โดยเฉพาะผักผักผักนี่เฮาก็ปลูกเองเนาะเข้าใจ
น้ำ ของเขาบ่ได้เฮ็ดสวนนะปีนี้นะ
เออเอ้าคือบ่ปลูกเฮ็ดซะ
เอาบ่ได้
บ่ว่าง
บ่ว่างค่าขึ้นฮอดผัว
เออ
ปลูกพอแต่มาผักบัว
ขึ้นฮอดจนบ่มีแห้งสิเฮ็ดหยังละ
ผัวผัวอยู่แล้วปลูกข้างมักแตงบางอย่างบ่
อ่า
อืมอาศัยผัวเฮ็ดเด้
เอาใส่ครัวเฮ็ด
บ่หยอกหยอกหยอก
มา มามาที่นี่ก็คือว่าสัตว์จ้อย
หยอกเด้อ
ฮะ
จ้อยบ่จ้อยลงบ่หรือซ้ำเก่า
ขึ้น
น้ำหนักขึ้นล่ะ
ขึ้นกว่าเก่า
น้ำหนักน่ะขึ้นแต่คนน่ะลง
อืม
ขึ้นกว่าเก่า
อืม
ยังหาโอกาสมา
ตั้งใจหากินข้าวแล้วเดี๋ยวเก็บเอาเมื่อก่อนเด้อสาวจอย
โดยขอบใจหลายๆเดินทางปลอดภัย
แม่ ทุกคน เก็บเอาเมื่อก่อนไปเลย
ขอบใจเพิ่นเลยให้ได้
ขอบใจมึงด้วยพ่อหน่อย
จ้าไว้คือจ้าไว้จ้าแล้ว เป็นไรลูกจูบจูบความฮักจังไดลูกจูบความฮักเด้
เออ
เชื่อก็นบ ฮู้จักบ่ได้จูบความฮักจูบ
เออ
ลำลาได้จูบความฮักนะให้ลุงเตียงนะลูก
เอามาทำแม่เอ้ยโอ้ไปสารบัญนี่
แล้วบัดนี้นะบ่ได้อันนั้นซ้ำบ่ได้ขนมลุงเตียงซ้ำเฮ็ดอันนี้นะ
หนีเลย
นบเพิ่นนั่นทู
เออละ
บัดนี้
แต่เธอคือเป็นให้จูของหักหัน
ตอนนี้พอเท่าได้บ่เฮ้อ
ได้เนาะ
เนาะ พอเท่าน่าจะได้เนาะ
เออ
เลือกเอาเลือกเอา เอารถ
เวลาอยากนั่งบ่นั่ง
เนาะเอาเอาให้พอเท่าได้อันนี้เด้อ
อืม
เอาให้พอเท่าอ่ะ
ลงนุ่ง
ให้พอเท่า
นึกเอ้ยเบะบึ้ลูกไม้ในพีชได้
ใช้มามาดูผู้ใดผู้ใดนุ่งได้แล้วมาเอานี่
แบะกีฬา
นี่งามอยู่ได้แพ้ไหม มาเบิ่งแม่ เออตัวนี้มันมันติดกระดุม
อดแบะกี้
ก็อีหลังอยากใส่ชื่อใหม่นะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไอ้ไอ้ปะไว้นี่ซะอันนี้ยังสองโต เนาะยังสองโตผู้ใดนุ่งได้ก็นุ่งเด้อ ไอ้ปะไว้นี่ ไว้ปั่นกันถ้าถ้านุ่งได้ก็ นุ่ง นี่นะพี่น้องขอบมกขอบใจทางพ่อแม่ทางอยู่บ้านปักหนึ่งเนาะก็ยังเครื่องเพิ่นยังหลายอยู่เดี๋ยวเขาก็สิไปหลายบอดหลายบ้านเนาะ ลองดูพี่น้องอ่ะขอบใจหลายๆ